กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Queen of Bounty หรือว่าโจรสลัดหญิงกันครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในรอบนี้ผมมาเล่นตามในรอบโกไทม์เนาะมีการแจ้งเกมครับครับในรอบโกไทม์นะ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมครับครับสามารถไปเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ฮะหรือว่าจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะในรอบนี้ผมมาเล่นตามในรอบโกไทม์มีโจรสลัดหญิงเข้ามาครับครับอ่ะแล้วก็ไปเห็นสมาชิกในกลุ่มครับครับนี่คนนี้เขาบอกว่าขอบคุณรอบโกไทม์ครับครับทุน76บาทอ่ะเข้าฟรีมาครับครับแตกมาฮะนี่มาอีกแล้วฮะโอเคแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับไปตามมาเนาะไหนนะไหนนะนี่ฮะก็ไปตามมาทุน100ครับครับก็ไปแตกมาครับครับอ่ะเดี๋ยวขอไปลองทดลองในรอบกูทำดูครับครับแล้วก็มีสมาชิกไปแตกมาด้วยเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Queen of Bounty ครับครับไปฮะ โอเคมาครับครับในรอบนี้เรามีทุนที่315บาทฮะขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทครับครับเดี๋ยววันนี้ก็จะค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆเนาะมาลองดูฮะก็มันมาในรอบโกไทม์ครับครับแล้วก็มีสมาชิกในกลุ่มไปเล่นแล้วได้มาเนาะเดี๋ยวผมก็ขอตามนิดนึงครับครับลองดูซิว่ามันจะเข้าดีหรือเปล่าเนาะมันจะได้กินจะได้กำไรหรือเปล่าหรือว่าจะเจ๊งครับครับอ่ะเราก็ค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆฮะ bet บาทก่อนฮะเพื่อฮะมาลองดูว่าหน้ารายมันมีรายกินราย combo รายคำนวณอะไรหรือเปล่าเนาะ นี่ก็ถือว่ามีรายกินอยู่ครับครับแต่ราย combo โอเคเริ่มมาครับ อ๋อฮะมา combo มาอยู่ฮะเพื่อนฮะ อยู่ที่คูณ3ครับเพื่อนครับโอเคก็เกมนี้เนาะถ้าใครยังไม่เคยเล่นครับเพื่อนครับก็คล้ายๆกับเกมกัปตันบาวตี้เนาะ Queen of Bounty ก็เหมือนกันเลยเนาะแต่นี่ก็อาจจะเป็นเมียครับเพื่อนครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ไอ้นู้นกัปตันไอ้นี้ Queen ครับเพื่อนครับ แต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าของ Queen of Bounty เนาะมันน่าจะเร็วกว่ากัปตันบาวตี้หน่อยเนาะเวลาคำนวณครับเพื่อนครับของกัปตันบาวตี้น่าจะแบบช้ากว่านี้หน่อยเนาะเนิบๆกว่านี้นิดนึงครับเพื่อนครับ แต่เกมนี้เนาะก่อนหน้านี้ก็เคยไปแตกมาครับเพื่อนครับ ในรอบโกทามเหมือนกันฮะแต่นานมาแล้วเนาะไม่ได้เข้ามาเล่นนานครับเพื่อนครับแต่รอบนี้ก็อ่ะมีคนไปเล่นมาก็ลองดูหน่อยครับเพื่อนครับเข้ามาในรอบโกไทม์ด้วยแล้วก็มีคนแตกด้วยครับเพื่อนครับ มาค่อยๆไล่ไปครับเพื่อนครับก็ต้องมี scatter 3ตัวเนาะถึงจะเข้าฟรีครับเพื่อนครับ มาปืนโอ้โห ดูหน้ารายไล่กันไปเรื่อยๆเพื่อนครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนฮะไม่ต้องกระโดด bet ทั้งนั้นครับเพื่อนครับ ค่อยๆไล่ไปเนาะ มาโอเคยังไม่สวยเพื่อนครับขอ bet 10ฮะสัก10หมุนฮะต่อเนื่องไปฮะ ดูหน้ารายครับเพื่อนครับสวยเพื่อนกินแบบนี้ โอ้โหไม่มี combo อ่ะจริงๆหน้าสวยๆแบบนี้น่าจะมี combo มาสักหน่อยเนาะ เฮ้อ yes เอ้ยโอ้โห2ตัว scatter อ้าวเข้าจนได้ครับเพื่อนครับนี่แน่เข้าเร็วฮะเข้ามาใน bet 3ครับเพื่อนครับอ่ะเราเลือกตัวหมุนตัวไหนดีเนาะเอาแบบกลางๆแล้วกันนะมา10หมุนครับเพื่อนครับตัวคูณสูงสุดอยู่ที่20ฮะ มาลองดูครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet 3มันจะได้กำไรเท่าไหร่ครับเพื่อนครับโอเคดอกแรกสวยงามโอ้โหเคไม่ถึงครับเพื่อนครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อนเอ๋ยคำนวณไป โอ้โห combo ไม่สวยป่ะครับ combo อันนี้ก็คือตัวคูณสูงสุดอยู่ที่20ครับเพื่อนฮะถ้ามี combo สวยๆมันมีโอกาสแตกครับอุ้ยแต่ถ้าแบบไม่คูณแบบนี้ไม่คำนวณแบบนี้ก็มีโอกาสเจ๊งเหมือนกันฮะโอ้ยสวยเพื่อนมา K ช่อง3เพื่อนโอ้โหขอ K ได้ A ปะโถ4หมุนฮะยังได้มาแค่79 บาทเพื่อนครับ ถือว่าน้อยมากฮะ โอ้โห ไม่ combo ไม่สวยเลยครับเพื่อนครับ ยังไงสิโอ้โหว้าวครับเพื่อนครับสุดท้ายเพื่อน combo มาหน่อยปืนช่อง3โอ้โห จบไม่สวยเพื่อนครับ73 บาทโอ้โหเข้าฟรีมาใน bet 3เพื่อนครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลือกตัวคูณเลยเนาะ ก็ตัวคูณก็มีผลนะเพื่อนนะบางทีเวลาเราเลือกตัวคูณครับเพื่อนครับมันมีแบบหมุนมากหมุนกลางหมุนน้อยครับเพื่อนครับแต่ตัวคูณถ้าหมุนกลางๆก็มันอยู่ระดับกลางๆฮะเต็มที่ก็คูณ20เนาะแต่ถ้า ตัวคูณหมายถึงตัวหมุนมันน้อยๆเนาะตัวหมุนมันประมาณ6ประมาณ5อะไรอย่างเงี้ยฮะตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นครับเพื่อนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การ combo ครับเพื่อนครับถ้าไม่มีลาย combo ก็โอกาสแตกก็ยากฮะ มันจะไปถึงไอตัวคูณเยอะๆมันก็ยากเนาะ บางทีเราก็ต้องลองเลือกตัวคูณดีๆครับเพื่อนครับอ่ะมาปรับค่อยๆปั่นกันเลยไปเรื่อยๆเพื่อนครับไป bet 10ต่อเนื่องฮะ30หมุนครับเพื่อนครับมาลองดูฮะ bet 10มันจะเข้าฟรีให้เราอีกหรือเปล่าครับเพื่อนครับหรือว่าจะมีโอกาสแตกนอกหรือเปล่าเนาะถ้า combo ดีๆก็มีโอกาสแตกนอกเหมือนกันนะลองดูฮะ เปิดไปเพื่อนต่อเนื่องมาโอ้โห ไม่ combo เลยเนาะ combo ยังไม่สวยเท่าไหร่เพื่อนครับถามว่าลายกินมีอยู่ไหมก็มีอยู่นะเท่าทุนเลยเนี่ย315 บาท <laughs> โอ้เล่นไม่คืบหน้าเลยครับเพื่อนครับ ไม่ถอยหลังก็ <laughs> อยู่ตรงกลางเนาะอ่ะ โอเคถือว่าน่าจะไม่ work เท่าไหร่ครับ bet 10ดูดิ ไม่มี combo สวยๆเลยฮะ อย่าบอกนะว่าจะไม่ work ครับเพื่อนครับ อ่ะไม่เป็นไรฮะถือว่ามาทดลองในรอบโกทามเพื่อนครับ ดูฮะ7หมุน6หมุน มาเพื่อน คนอื่นเข้าไปได้เนาะได้มาบางทีเราไปตามแบบเราเกมที่เราไม่ถนัดนะโอกาสที่เราจะได้ก็มีน้อยเหมือนกันครับเพื่อนครับเวลาเราเล่นเราอะไรเราเน้นไปที่เกมที่เราถนัดด้วยเนาะ ผมก็แนะนำเสมอครับตามเพื่อนก็ต้องตามให้แบบให้รู้ด้วยเนาะอ่ะมาขอลงมา bet 5ครับเพื่อนครับ เอาสัก30หมุนครับเพื่อนครับมาลองดูฮะ เราก็มีทุนเหลือเท่าไหร่100 กว่าบาทครับเพื่อนครับก็จะเพิ่มไป bet สูงก็ ไม่น่าจะ work ครับเพราะว่าโอกาสที่มัน combo น่าจะน้อยเพื่อนครับ เรามาลองหาดูฮะว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีสักรอบหรือเปล่าเนาะมาฮะ ยาวๆไปเพื่อนครับ แม่งดูยับยับเหมือนกันนะเนี่ยในรอบนี้ฮะ เอ้ยสวยเพื่อนมาต่อเนื่องมา excellent โถ40 บาทเพื่อนครับถือว่ามีได้มีเสียกลับมาฮะ มีดูดไปบ้างมีคืนกลับมาบ้างครับเพื่อนครับ ถ้าได้ตัวแพงๆก็นี่แน่ก็ได้เยอะครับเพื่อนครับ25 บาทเห็นไหม นี่ที่อยู่ที่คูณ2เนาะถ้าแบบคูณ3คูณ5เพื่อนครับโอกาสที่เหมือนที่ผมบอกว่าถ้ามันมี combo สวยๆเนาะโอกาสแตกก็มีฮะ ลายนอกก็มีโอกาสแตกได้ฮะแต่ยังไม่เห็นฮะในรอบนี้เนาะ อ่ะ11หมุนกันครับ โอ้โหแม่งดูดยับมาเพื่อนต่อเนื่องมาโอ้โหสวยเพื่อนขอต่อเนื่องอีก scatter 2ตัวแม่น่าจะเข้าฟรีไหมสักรอบเนาะ เมื่อกี้เราเลือก ถ้ามันเข้าฟรีมันเราน่าจะต้องเลือก ตัวหมุนน้อยๆแล้วแหละ ดูละ combo ไปเพื่อนสวย โอ้โหกัปตันเอ้ยไม่ใช่กัปตันดิ queen แหมกูก็เรียกมั่วเรียกถูกเรียกผิดละ มาขอลอง bet 8นะครับเพื่อนครับลองเปลี่ยนดูเนาะ สุดท้ายครับ bet 8เนาะ ถ้าหมดนี้ก็คือเจ๊งครับเพื่อนครับอ่ะ มาฮะ ขอ combo หนักๆหน่อยเพื่อนถ้า combo สวยๆถ้าได้แบบแตกนอกมาสักดอกก็โอเคเลิกได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็เหมือนกันครับเพื่อนครับก็แค่ไปบอกสมาชิกในกลุ่มฮะว่ามันอาจจะไม่ได้มาฮะบางคนอาจจะตามแล้วแบบคิดว่าเอ้ยมีคนไปแตกคน2คนเนาะต้องตามครับบางทีก็ไม่ต้องตามเนาะ ถ้าเกมยิ่งที่ผมบอกฮะเกมที่เราไม่ถนัดเราก็อย่าไปตามครับโอเคอ้าวมาจนได้ครับโอ้โห scatter 4ตัวครับครับมาแบบนี้เราเลือกขอเลือกแบบ6หมุนพอครับครับ ตัวคูณอยู่ที่40ฮะผมขอเลือกน้อยๆแล้วกันเนาะหมุนน้อยๆฮะรอบนี้หมักเข้าไปเพื่อนขอต่อเนื่องมาเพื่อนโอ้โหไม่ combo จริงว่ะแต่ดอกแรกได้มา165บาทเพื่อนครับถือว่าใช้ได้ฮะ สวยงามเพื่อนขอคูณหนักๆโอ้โหเบาไปนิดฮะ เอ้ยดอกนี้สวยครับเพื่อนครับโอ้โห208อุ้ย combo สวยครับเพื่อนครับนี่แน่ ยาวๆไปครับเพื่อนครับโอ้โห912บาทครับเพื่อนครับ โอ้โหดอกนี้747บาทฮะได้มา912บาทแล้วเพื่อนครับยังเหลืออีก3หมุนครับเพื่อนครับถ้าเราได้แบบตัวคูณจนถึง40มีโอกาสแตกหนักๆเยอะครับเพื่อนครับโอ้โหเริ่มหมดสวยเพื่อน คำนวณมาหน่อยสวยเพื่อนไปยาวๆไปฮะโอ้โหขนาดนี้ยังแบบไม่ยาวเนาะได้มา1,056บาทฮะ1,968บาทแล้วเพื่อนครับหมุนสุดท้ายฮะยังมีเพื่อนเอ๋ย จบสวยเพื่อนครับ เข้าฟรีมาได้เป็น8ฮะได้มา1,983บาทเพื่อนครับถือว่าเราเลือกตัวคูณถูกเลยฮะเมื่อกี้เราเลือกตอนแรกรอบแรกเราเลือกตัวคูณที่แบบกลางๆเนาะแต่รอบนี้เราเลือกตัวหมุนน้อยเพื่อนครับแล้วก็ตัวคูณมันสูงกว่าเนาะ ก็ถือว่าแตกมา1,900แบบนี้ก็ work ครับเพื่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมมาขอให้มันหมุนสักเหลือสัก2,000แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะหยุดแล้วครับเพื่อนครับอ่ะ เอ้ยพอบอกจะหยุดมันก็มีคำนวณมาอยู่เนาะ มาเพื่อนลองดูฮะ เอาให้ถึง 2,000 ถือว่าเป็นการปัดเศษครับเพื่อนครับลองดูเนาะ มาเพื่อน ถ้าไม่คำนวณก็หยุดได้แล้วฮะ
Nice.
มาเพื่อน เอ้ยกดหยุดไม่ทันครับเพื่อนครับโอ้โหกูต้องการ 2,000 ถ้วนอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเพื่อนครับได้มา 1,996 บาทเนาะถือว่าในรอบนี้เนาะผม มันแตกกับ bet 8นะผมคิดว่าสำหรับผมนะเลือกตัวคูณถูกก็ถือว่าแบบก็สามารถชนะได้แบบใสๆเลยเนาะแต่ถ้าเราเลือกตัวคูณผิดก็มีโอกาสนั่นแหละขาดทุนครับเพื่อนครับหรือว่าได้น้อยฮะก็ต้องเลือกตัวคูณดีๆนะเพื่อนครับแล้วก็ลองดูฮะก็ในรอบนี้ก็ไปเล่นตามในรอบโกไทม์เพื่อนครับแล้วก็สมาชิกในกลุ่มก็มีคนไปแตก2คนนะผมก็ไปตามนะอ่ะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ให้เพื่อนฮะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อนครับไปแล้วฮะ bye ฮะ